ก็ กราบเรียนท่านผอ.แล้วก็น้องๆทุกคนนะครับ ที่จริงแล้วอ่ะ ผมทำงานมาถึงอายุ60ปีอ่ะ ผ่านโลกธรรม8ความสุข ความทุกข์ นินทา สรรเสริญ ได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศเจอมาหมดนะแล้วก็เจอแบบหนักๆด้วย แต่ว่าพอผ่านมาถึงณตอนเนี้ยณตอนอายุ60เนี่ย ไม่ว่าเจออะไรก็ตามแต่คือพอผ่านตรง พอวิกฤตมาได้แล้วตรงนั้นน่ะ มันไม่มีอะไรทำอะไรผมได้อีกแล้วเพราะว่าที่หนักที่สุดคือตรงนั้นแหละ แล้วก็แต่เราผ่านได้ผ่านไม่ดีผมโอเคนะ ทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เจออะไรก็ตามแต่จะเป็นเหตุการณ์ที่เราแบบ ไอ้ดีใจมันดีใจนะแต่เหตุการณ์ที่มันไม่พอใจอ่ะมันต้องมี นะมันมีทั้งที่ไม่พอใจมีทั้งแบบเราทำให้เรารู้สึกว่า มันไม่น่าใช่หรือว่ามันไม่พอใจเรามันไม่ได้ดังใจเราอ่ะ ตอนนั้นเป็นการฝึกผมจึงรู้ว่าตอนยุคนั้นทำให้เรารู้ว่าวัดน่ะ เวลาเรามีความทุกข์เราไม่ต้องไปวัด จริงแล้วถ้าเรามีความทุกข์ ข้างในเนี่ยถ้าเกิดเราทำได้อยู่ที่ไหนมันก็เป็นวัดเหมือนกันหมดเพราะงั้นผมก็ถือว่ามันผ่านมาตรงนั้นทุกวันนี้มันก็จะเหตุการณ์ที่ทำให้เราว่าที่ไม่พอใจอะไรก็ตามแต่ มีสิ่งเดียวที่เราทำได้คือ ให้อภัย ให้อภัยจริงๆนะดีแล้วเราก็ ที่เห็นแล้วเราเห็นแล้วเรามันตลกอะทำไมเป็นอย่างนี้ แต่เราโอเคครับเดี๋ยวก็ผ่านไปเพราะว่ามันก็ผ่านไปไม่ใช่ปัญหาของเราเราคิดแค่นี้จริงๆแล้วก็ผมพูดอย่างหนึ่งคือตัวเองโตมาโรงเรียน ผู้ชายล้วน ฉะนั้นถ้าเกิดใครพูดอะไรที่แบบมากันแนะกันแหนเนี่ย เป็นคนอย่างนึงคือฟังไม่รู้เรื่องถ้าอยากจะบอกก็ต้องบอกตรงๆถ้าบอกแบบอ้อมค้อมเนี่ย ไม่ทันคือไม่รู้เรื่องต้องบอกถ้ามีอะไรก็คือก็ต้องบอกตรงๆคนแบบนี้ด้วยแต่ไหนแต่ไรมาเลยนะครับ นะเป็นคนตรงไปตรงมาเปิดเผย ไม่ลึกลับซับซ้อนใครมาทำอะไรปุ๊บมันคิดไม่ทันแล้วก็ไม่คิดแล้วก็ไม่ปวดหัวมันก็ดีนี่เป็นข้อดีของผมอย่างนึงคือไม่ปวดหัวแล้วก็ไม่มีความทุกข์ นะครับ ทีนี้ ผมได้ผ่านการ เข้าคอร์สน่ะ มาหลายๆคอร์สมันก็ได้ยินคำพูดคำหนึ่งอันนี้จะให้เป็นข้อคิดน้องๆแล้วกัน คือถ้าเกิดเราทำความดีเนี่ยก็ตามแต่เนี่ยจักรวาลเนี่ยจะมีสิ่งตอบแทนให้ผมจำไม่ได้ว่าใครพูดคำพูดเนี่ยตอนนั้นเราก็ฟังเราก็เฉยๆแต่จำได้นะ มันจะมีผลตอบแทนให้ ไม่มีทางที่แบบเราจะ อะไรก็ตามแต่ ดีแล้วเราก็ไม่นั้นถึงตัวเราอะไรนี้ประมาณนี้มากกว่าแล้วพอถึงตอนนั้นอายุ60อ่ะ เราถึงได้รู้ว่าเฮ้ยจริงๆมันมีผลตอบแทนจริงๆนะแต่ผลตอบแทนเนี่ย บางทีมันไม่ได้แบบจะเป็นต้องเป็นเรื่องขั้นน่ะเราอาจจะไม่ได้ขั้นสูง มันไม่อาจจะเป็นเราแบบเรื่องเงินทอง ทีนี้ผลตอบแทนนั้นมันคือความสุขความสุขจริงๆนะยิ่งผมใกล้ช่วง60มาเนี่ย มีแต่ลูกศิษย์น่ะโทรหาถามหาตรงนี้จริงๆเนี่ยมันเป็นความสุขที่บอกไม่ถูกไม่คิดว่าเขาจะห่วงใยเราขนาดนี้นะครับห่วงใยทุกทุกอย่างอ่ะเขาจะถามนู่นถามนี่แล้วก็ คือพวกเขาอ่ะ เป็นส่วนหนึ่งที่แบบว่า ทำให้งานเกษียณวันที่4ผมอ่ะ ไปไกลได้เยอะเพราะว่าผมไม่ได้ผมเป็นคนยมทำไม่ได้หรอกครับแต่พวกเขาว่าช่วยคิดเขาว่าร่วมคือตอนแรกๆผมไม่มีอะไรก็ไม่คิดอันไม่ได้บอกอะไรใครเล่าให้คนแค่ฟังแค่คนคนเดียว เขาก็กระจายต่อบอกเพื่อนกันหลายคนก็เลยเป็นที่มาของงานวันที่4จริงๆแล้วก็คือไม่ใช่ผมอะไรมากมายตัวตั้งตัวตีจริงๆอ่ะเป็นลูกศิษย์ตัวเก่าเลยครับ ที่เขาอยากแบบอยากให้เรามีความสุขอยากให้แบบอยากเห็นเราอะไรคือเขาถามไอเดียเราเราอยากเห็นอะไรผมก็ตอบผมว่า ในวันนั้นอยากเจอผลิตผลอยากเจอแบบผลผลิตที่เราแบบเราสั่งสอนเขามาเราอยากเจอลูกศิษย์มากกว่าอะไรเงี้ยเขาก็เลยตอบคำนึงผมดีใจมากที่อาจารย์พูดแบบนี้อะไรเงี้ย ตอนนั้นมาก็เลยเข้ามามีส่วนร่วมในการคิดนู่นคิดนี่ถามเราแล้วก็คอย support ตัวนี้มันเป็นความสุขที่แบบที่บอกไม่ถูกครับพอทุกครั้งบางทีแล้วแบบน้ำตาจะไหลเนาะเพราะว่าเฮ้ยคิดไม่ถึงว่าเฮ้ยจะมีคนแบบ บางทีเรานึกว่าเราอะแบบมันโดดเดี่ยวในโลกมันไม่มีใครห่วงเรามั้งหรือมีเพื่อนๆห่วงแต่ไม่กี่คนอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วทุกวันนี้ผมก็ไม่ได้โดดเดี่ยวเพราะว่าทุกวันนี้ยิ่งใกล้เกษียณเนี่ยทั้งแชททั้งไลน์มีถามทุกวันมีคุยนั่นคุยนี่ทุกวันอะไรเงี้ยเหมือนเราเป็นพ่อแม่เขาคนหนึ่งตัวนี้มันเป็นความสุขเป็นความสุขที่เราได้รับตรงๆเลยนะผมก็เลยอ๋อจริงๆแล้วความสุขมันก็มาในรูปแบบอื่นจริงๆไม่จำเป็นต้องมาในรูปแบบของอะไรแบบนี้มากกว่าอันนี้ให้เป็นข้อคิดน้องๆแล้วกันเพราะงั้น ให้เราทำอะไรให้มั่นใจในที่เราทำความดีทำดีเพื่อดี ยังไงแล้วก็รับผลตอบแทนดีๆแน่นอนนะครับ แล้ว ที่จะบอกอย่างนึงที่ยังบอกซ้ำนะครับคือถ้าเกิดพี่ได้ล่วงเกินอะไรไปอ่ะ ก็ต้องขอโทษด้วยเพราะเป็นคนตรงไปตรงมายินดีอยากว่าก็ว่า หรือ ถ้าเฉยก็เฉยอะไรประมาณนี้มากกว่านะครับ และสุดท้ายนะครับคือขอบคุณเลยนะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มาแบบน้องๆเป็นประสบการณ์นะขอบคุณทุกคนที่มาเป็นประสบการณ์ให้พี่ไม่ว่ามันจะแบบพอใจไหมไม่พอใจไหมแต่มันก็ดีคือยอมรับว่าดีนะเพราะมันทำให้เราได้เรียนรู้ทุกอย่างมันเป็นการเรียนรู้นะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึง วันเกษียณพี่อะน้องๆไม่ต้องเอาของขวัญมาให้พี่นะครับพี่ไม่อยากรับของขวัญพี่ถือว่าที่น้องๆช่วยงานพี่เนี่ยเป็นของขวัญที่ดีที่สุดเลยครับ แค่นี้จริงๆขอบคุณทุกคนนะครับผมขอบคุณมากครับ